สวัสดีครับ สมาชิก G Network กลุ่มเรียนออนไลน์สร้างเงินล้านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเนื่องจาก คลิปที่แล้วนะครับ ในส่วนที่เราจะพูดวันนี้ก็คืองานออนไลน์เชิงปฏิบัติการความเหมือนที่แตกต่าง เรากำลังจะพูดความเหมือนที่แตกต่าง ในตอนแรกเราจะพูดเรื่องความเหมือนก่อนครับ ความเหมือนในการทำธุรกิจออนไลน์ก็คือหนึ่งเราจะมี เตรียมตลาดสินค้าไว้ตามเตรียมตลาดเตรียมสินค้าการโปรโมชั่นการทำโปรโมชั่นและการโฆษณาการไลฟ์สดการโพสต์ทุกอย่าง มีสินค้าที่เราเอามาลงใน โซเชียลเราต่างๆในโทรศัพท์มือถือหรือโน้ตบุ๊กอะไรสินค้าที่เรารับมาต้นทุนแล้วขายไปนะหลายๆคนทำก็มีกิจการที่ร่ำรวยแต่เราต้องมีทุนสำรองอยู่ ในส่วนการทำออนไลน์ทั่วๆไปก็ทำให้เรามีรายได้มากพอสมควรนะฮะหลายๆคนก็เป็นเศรษฐีเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ สามารถที่จะสร้างรายได้ระดับเงินล้านด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็หมดทุนหรือว่าจับสินค้าที่ผิดไปก็ทำให้เกิด ข้อผิดพลาดตรงนี้นะก็เศร้าหมองไปนะครับแต่ในส่วนของ G Network นั้นเราจะทำให้โลกใบนี้อยู่ในมือคุณได้โดยวิธีการ ทำธุรกิจออนไลน์และมีการต่อยอดโดยระบบวิธีการ นะฮะโดยทั่วๆไปก็คือเราจะมีรายได้จากการค้าปลีกและกำไรการสร้างเครือข่ายแล้วก็บริหารทีมงานสามอย่างนี่คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นนะจากความเหมือนที่แตกต่างกันในส่วนตรงนี้เรามีสินค้าอยู่ในมือของเราแล้วก็คือของบริษัทกิฟฟารีนเป็นบริษัทที่มีโรงงานผลิตสินค้าที่มาตรฐานมีรับรองคุณภาพ ต่างๆทั้งหมดทุกรายสินค้าทำธุรกิจมาแล้ว ยี่สิบห้า ปีผ่านไปปีนี้เข้าปีที่ ยี่สิบหก เราลงทุนง่ายๆแค่เป็นสมาชิกหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเอาสินค้ามานะขายปลีกนะฮะขายปลีกเป็นกำไร เงินทุนเข้าไปนะครับสินค้าทั้งหมดที่มีคุณภาพไม่ต้องห่วงแล้วในกระบวนการการจัดการเรามีระบบต่างๆในการจัดการการตลาดเราจะเลือกการตลาดอะไรเราก็เลือกเอานะครับจะไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ครัวเรือนในบ้านรายได้ที่จะได้จากการทำการตลาดตรงนี้ก็คือระบุไว้เลยนะครับส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกส่วนหนึ่งก็คือการปรับตำแหน่งขึ้นมาตำแหน่งที่หนึ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งที่สอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้จะมี สิบเอ็ด ขั้นตอนในสองแผนการตลาดคือแผน Stair Step แล้วก็แผน Unilevel นะครับ สร้างเงินรายได้โดยวิธีการทางเครือข่ายนะครับเรามีระบบในการสอนธุรกิจเครือข่ายออกมาให้ ยอดขายในกลุ่มเพิ่มขึ้นเราจะมีรายได้รายวันรายเดือนแล้วก็รายปีเป็นเงินพิเศษที่บริษัทกิฟฟารีนก็จะจ่ายให้เริ่มต้นของเรามาตรงนี้นะครับก็จัดเป็น step step เข้าไปนะแต่ละตำแหน่งเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ให้มากก็คือเรื่องของระบบธุรกิจที่เราทำอยู่เป็นระบบ Multi Level Marketing หรือ เอ็ม แอล เอ็ม ในเรื่องตรงนี้เรามีสินค้าซึ่งเราอยู่ในมือของเราอยู่แล้วเนี่ยนะครับ สามพัน กว่ารายการจัดเป็นเรียกว่า shopping mall ได้เลยนะครับเราเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าเราก็เอาสินค้าตรงนี้มานะฮะเข้า เครื่องมือสนับสนุนตรงนี้พวกอินเทอร์เน็ตพวกทีมเวิร์กนะฮะระบบสู่ความสำเร็จเอามาจัดการตรงนี้แล้วก็เอาสินค้าเนี่ยเข้ามาโพสต์นะฮะทำธุรกิจออนไลน์คือการโพสต์การแปะในเรื่องของ คุณสมบัติสินค้าเข้าไปในโทรศัพท์มือถือในโน้ตบุ๊กที่เราเอามาซึ่งจะต้องผ่านตรงนี้มือถือก็คือเป็นการตลาดเราผ่านแอปต่างๆเข้าไปนะครับเข้าไปวางในร้านของเราฟรีก็คือร้าน Facebook YouTube อะไรทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เขาให้เราวางร้านฟรีทั้งนั้นเลยนะครับแต่เราขายสินค้าไปเมื่อขายสินค้าส่งไปถึงลูกค้าลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนสั่งกลับเข้ามาเนี่ยเช่นสมมติว่าเออในกลุ่มของเราทำการตลาดความสวยความงามเนี่ยเริ่มต้นจากคอลลาเจนนะฮะตอนนี้คอลลาเจนพวก กระชับผิวเต่งตึง ดูแลเรื่องกระดูกและข้อพวกเส้นผมและเล็บต่างๆทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะผิวเด้งหน้านวลนะครับผิวจะขาวใสตรงนี้เรามีคอลลาเจนหลายรูปแบบที่เราจะเอามาทำการตลาดได้นะครับสร้างคอนเทนต์ให้ดีนะฮะความสำเร็จเราช่วยเหลือกันตรงนี้เป็นความสำเร็จที่เป็นความสำเร็จร่วมกันเราก็จะร่วมกันไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรา ใน G Network เราเนี่ยเราถือว่าเราจะพากันก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จด้วยกันเราคงเก็บไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ